ตอนนี้กำลังเผาตอมันบุรีนะครับ นี่ครับ จะเอามาทำเป็นตัวฟอสฟอรัสนะครับ ไม่ใช่การเผาทุกอย่างจะเลวร้ายนะครับ บางครั้งการเผาบางอย่างก็เป็นประโยชน์มากกว่าการไม่เผา สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้นะครับว่าทำไมเราจึงเผาและทำไมเราจึงไม่เผา ธรรมชาติมีคำตอบให้กับทุกชีวิตอยู่แล้ว มีคำตอบให้กับทุกคำถามอยู่แล้ว ดังนั้น เราควรที่จะทำอะไรด้วยความรู้ ไม่ใช่ทำด้วยความเชื่อนะครับ เพราะมีเพียงความรู้เท่านั้น ที่จะทำให้เราอิสระจากความไม่รู้อย่างแท้จริง
ผมชื่อแสน แสน ธรรมาวตาร